นี่แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะไหวแล้ว วันนี้เรามาขายของกันนี่ทุกคนของที่เรามาขายตัวนี้นะนี่ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป vlog ยาวๆเลยนะทุกคนไปลุยกัน วันนี้เราตื่นมานะทุกคนแบกของขึ้นรถก่อนเลยที่เราไปขายวันนี้ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบัง
ก็ ตลาด ก็คือตลาด
ทุกคนคือเราเนี่ยขนของกองลง มากองจากรถแล้ว ดูสภาพ นี่แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ โอ้ยการเป็นพ่อค้านี่มันสุดยอดจริงนะโคตรเหนื่อยเลยอะ จากนั้นนี่เราก็มาตั้งร้านกันเพราะว่ารอบหน้านะเราจะไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาเด็ดขาดไปทั้งตัวการจัดร้านแบบนี้เนี่ยเวลานานพอใช้ได้เลย
นะ เอียด จริง เนี่ย
นี่ทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ แต่ว่าทุกคนดูนี่ ดูนี่นะ คือเราจะเสร็จเมื่อไหร่ ข้าวก็ยังไม่กินเลยอ่ะโอ้หัวยุ่งหมดแล้วเนี่ยทุกคนดูดิ อุตส่าห์ได้ผมมาจากบ้าน ขายทั้งหัวยังยุ่งแบบนี้แหละ คน